สวัสดีครับผมวันนี้วันที่ 18 สิงหาคมปี 2567 นะครับผมนะเรามาอัปเดตกันนิดหนึ่งวันนี้เรามาเช็คไทม์ไลน์ใหม่นะครับของรัฐบาลชุดใหม่นะครับว่าในเรื่องของกระบวนการ จะเป็นอย่างไรนะครับผมนะอันนี้น่าสนใจครับแล้วก็ที่สำคัญในเรื่องของเรือธงที่จะเกิดขึ้นก็เดี๋ยวรอลุ้นกันนิดหนึ่งครับตามไทม์ไลน์ว่านะครับผ่านกระบวนการต่างๆแล้วสิ่งที่สำคัญของชุดรัฐบาลใหม่นั่นคือการแถลงนโยบายนะครับผมที่จะเกิดขึ้นลุ้นนะครับอีกครั้งหนึ่งสำหรับในเรื่องของโครงการดิจิตอลวอลเล็ต 10,000 บาทว่านะครับผมจะสานต่อหรือไม่อย่างไรนะครับเดี๋ยวเรามาเช็ครายละเอียดกันในคลิปนี้นะครับก่อนอื่นเราไปนะครับฟังเขาเรียกว่าข้อมูลการสัมภาษณ์จากทางด้านของนายจุลพันธ์นะเรื่องของโครงการเติมเงินดิจิตอล 10,000 บาทสักนิดหนึ่งว่าแนวโน้มเป็นอย่างไรและที่สำคัญครับเดี๋ยวพอจบคลิปเรามาเช็คไทม์ไลน์กันว่ารัฐบาลชุดใหม่ มีแนวโน้มจะเดินหน้าโครงการเติมเงินดิจิตอล 10,000 บาทเพื่อหนุนเศรษฐกิจหรือไม่อย่างไรเดี๋ยวติดตามกันครับผมเรียนเชิญครับ
หลังจากที่ ท่านนายกหลุดจากเก้าอี้ตรงนี้ค่ะมันทำให้หลายคนโดยเฉพาะประชาชนก็กังวลเรื่องของดิจิทัลวอลเล็ตว่ายังจะต้องเดินหน้าต่อหรือว่าจะยังต้องรอนโยบายใหม่หรือว่ายังไงไหมคะ
จริงๆแล้วเนี่ยต้องเรียนอย่างนี้นะครับว่า เหมือนอย่างที่ท่านนายกรัฐมนตรีท่านเศรษฐาได้เรียนนะครับว่ามันก็ต้องให้เกียรติกับ ผู้ที่จะมาเป็นนายกรัฐมนตรีท่านใหม่และรัฐบาลชุดต่อไปนะครับซึ่งในประเด็นนี้เนี่ยกลไกตามรัฐธรรมนูญมันกำหนดอยู่แล้วว่าเมื่อมีการเลือกนายกรัฐมนตรีท่านใหม่นะครับจัดตั้งคณะรัฐมนตรีขึ้นมาก็ต้องแถลงนโยบายต่อรัฐสภาอีกครั้งหนึ่ง นะครับซึ่งตรงนั้นเนี่ยก็ต้องให้เกียรติกับท่านถัดไปว่าสุดท้ายจะบรรจุนโยบายอะไรเข้ามาบ้างแต่ในส่วนของพรรคเพื่อไทยเองนะครับเราในฐานะที่มีสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรอยู่141ท่านนะครับหากจะมีการ จัดตั้งรัฐบาลและเราร่วมด้วยเราก็คงจะต้องเสนอนโยบายเติมเงิน 10,000 บาทผ่านดิจิทัลวอลเล็ตเป็นหนึ่งในนโยบายที่ควรจะต้องขับเคลื่อนนะครับที่นำเสนอต่อไปซึ่งก็ขึ้นอยู่กับการเจรจาต่อไปด้วยนะครับว่าสุดท้ายเนี่ยแต่ละฝ่ายจะมีความคิดเห็นอย่างไรแต่ในขณะ ปัจจุบันนี้นะครับในฐานะที่ผมยังเป็นรักษาการอยู่ และก็มีมติครม.ให้เดินหน้าโครงการนะครับยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงใดๆเรายังมีหน้าที่ในการทำทุกอย่างตามกรอบของกฎหมายที่สามารถทำได้ในเรื่องของการเตรียมความพร้อมในเรื่องของการลงทะเบียนในเรื่องของการพัฒนาตัวแอปพลิเคชันแล้วก็เรียนอย่างนี้ครับว่ามีการสื่อสารกันในโลกออนไลน์ที่ผิด นะครับในเรื่องว่าเอ๊ะเป็นห่วงหรือไม่โครงการนี้เดินต่อหรือเปล่าเราจะ ลบแอปหรือเปล่านะครับเรียนให้ทำความเข้าใจให้ตรงกันนะครับ แอปทางรัฐเนี่ย เป็นแอปพลิเคชันหลักสำหรับให้บริการประชาชนไม่ใช่แอปพลิเคชันสำหรับ Digital Wallet ไม่ใช่ Payment System นะครับซึ่งถ้าท่านได้โหลดแล้วและลองใช้แล้วท่านจะเห็นว่ามันมีบริการของภาครัฐอยู่หลากหลายมีความปลอดภัยอยู่ในระดับสูงสุดที่ภาครัฐกำหนดนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยความปลอดภัยไม่ต้องห่วงข้อมูลที่เป็นข้อมูล ที่ท่านอาจจะห่วงกันเนี่ยไม่มีเก็บอยู่ในทางรัฐครับ ทางรัฐเป็นเพียงแค่ portal เป็นจุดเชื่อมไปยังหน่วยงานรัฐที่ถือข้อมูลของประชาชนซึ่งข้อมูลที่มีอยู่ก็เป็นข้อมูลที่มีอยู่แล้วนะครับไม่ใช่ข้อมูลใหม่อะไรนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องความปลอดภัยเรื่องอะไรต่างๆมั่นใจได้ 100% และก็เป็นประโยชน์กับประชาชนในการที่จะ รับบริการจากภาครัฐต่อไปในอนาคตในส่วนของแอปพลิเคชันที่เป็น payment system เองนะครับ ก็ต้องเรียนว่าเป็นโครงการที่ทาง DGA เนี่ยมีการพัฒนามาอย่างต่อเนื่องนะครับไม่ใช่เพิ่งเริ่มทำด้วยนะครับเพียงแต่ว่าเราเนี่ยเห็นว่าโครงการตัวพัฒนา payment system เนี่ยนำมาใช้กับ Digital Wallet ได้นะครับเราก็ไปปรับให้เข้ากันซะนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ว่าโครงการเรื่องของการเติมเงิน 10,000 บาทจะเดินหน้าหรือไม่นะครับเรื่องของทางรัฐยังเป็นประโยชน์กับประชาชนไม่ต้องไปลบไม่ต้องไปปั่นให้คนเป็นห่วงนะครับไม่ดีนะครับ
ก็ยืน
2ก็คือในส่วนของ payment system ยังไงก็เสร็จครับแล้วก็จะมีการเชื่อมระบบที่เป็นประโยชน์ให้กับประชาชนส่วนรูปแบบการใช้เป็นอย่างไรก็ต้องรอฟังหลังจากมีการฟอร์มรัฐบาลชุดใหม่
ก็ยังยืนยันใช่ไหมคะว่าเพื่อไทยจะนำนโยบายดิจิทัลวอลเล็ตเป็นเรือธงเหมือนเดิมเพราะหลายคนมองว่า
นำเข้าไปหารือครับอย่า
มันจะ
นำไปหารือกับการเจรจาหากมีการเจรจาในเรื่องของการร่วมรัฐบาลต่อ
มันมีการตั้งข้อสังเกตว่า จะโละไปเลยหรือเปล่าเพราะว่าที่ผ่านมาก็มีอุปสรรคมีข้อสุ่มเสี่ยงต่อข้อกฎหมาย
ผมอย่างที่ผมได้พยายามเรียนนะมันขึ้นต้องให้เกียรติกับท่านที่จะมาเป็นนายกรัฐมนตรีท่านต่อไปรวมถึงคณะรัฐมนตรี ที่จะมารับช่วงต่อ นะครับซึ่งตรงจุดนี้เนี่ยเราก็มีอย่างที่ได้เรียนทุกพรรคก็จะเอานโยบายของตนเนี่ยมาวางบนโต๊ะแล้วก็มาหารือกันว่าเรื่องใดที่สามารถเดินหน้าเรื่องใดที่จะพิจารณาอย่างไรตรงนี้ผมเองก็ ไม่สามารถที่จะตอบได้มากกว่านี้เพราะมันเป็นขั้นตอนที่จะต้องมีการพูดคุยกัน
แต่ระหว่างนี้ถ้ามีประชุมในส่วนของคณะกรรมการหรือคณะอนุอะไรอย่างเงี้ยทุกอย่างยังเดิน
เดินหน้าปกติครับเมื่อวานได้มีการหารือกับท่านปลัดกระทรวงการคลังก็ฝากท่านว่าให้มีการประชุมต่อเพราะว่าผมเองเนี่ยตอนนี้ผม ต้องรอการประชุมครม.ในช่วงบ่ายนี้ด้วยครับเพราะว่า ตามกฎหมายเนี่ยประเด็นแรกเลยการที่ท่านนายกรัฐมนตรี มีสถานะความเป็นรัฐมนตรีสิ้นสุดลงเฉพาะตัวตามมาตรา 170 นะครับ กลไกกำหนดว่าคณะรัฐมนตรีจะต้องมีการประชุมกันเพื่อเลือกรองนายกรัฐมนตรีขึ้นมาหนึ่งท่านให้เป็นรักษาการนายกรัฐมนตรีนะครับบ่ายนี้ก็จะมีการประชุมกันแล้วก็จะมีการกำหนดกรอบ ภาระหน้าที่ที่บอกว่าคำว่ารักษาการเนี่ยทำอะไรได้หรือไม่ได้อย่างไรนะครับก็คงจะมีการหารือกันในที่ประชุมครม.ในบ่ายนี้ก็ผมเองก็ต้องรอฟังเช่นเดียวกันหลังจากบ่ายนี้จะชัดเจนขึ้นครับถ้ามีความชัดเจนก็จะรู้ว่าเราเนี่ยมี ภาระหน้าที่และอำนาจมากเพียงไรซึ่งตรงนี้เนี่ยต้องเรียนด้วยความเคารพเพราะว่ามีการประชุมคณะรัฐมนตรีทุกท่านมีหมดครับที่เป็นรักษาการอยู่เนี่ยคือมีการประชุมที่รออยู่แล้วมันต้องเดินหน้าในเรื่องของ กลไกการช่วยเหลือประชาชนต่างๆนะครับซึ่งในขณะนี้ของผมเองนะครับเป็นตัวอย่างเนี่ยผมก็บอกว่าขอชะลอก่อนนะครับรออาทิตย์หน้าเดี๋ยวคุยกัน ครับ
คณะกรรมการบริหารของพรรคเพื่อไทยหลังจากนี้ต้องมีการประชุม
ต้องมีครับกลไกตามปกติครับก่อนที่จะมีการลงมติวันนี้ก็มีการประชุมในช่วงเช้าเนี่ยครับประชุมสสด้วยแล้วก็หลังจากนั้นก็จะมีการประชุมกบห.ครับ ขอบคุณครับ
เอาละนั่นคือข้อมูลนะล่าสุดที่ทางด้านของคุณจุลพันธ์ได้อัปเดตนะครับแนวโน้มที่จะเกิดขึ้นว่าเป็นอย่างไรนะครับทีนี้เรามาไล่เลียงสำหรับในเรื่องของชุดรัฐบาลใหม่นิดนึงว่าเป็นอย่างไรนะครับถ้าพูดถึงเกี่ยวกับนะครับรายละเอียดซึ่งเราก็เห็นแล้วว่าการประชุมนะครับสภาผู้แทนราษฎร นะครับที่เป็นการเลือกนายกคนที่31ตามรัฐธรรมนูญมาตรา 159 ทางด้านของสสครับเห็นชอบ 319 เสียงด้วยกันนะครับทีนี้นะเมื่อดำเนินการเลือกนะครับในเรื่องของการเห็นชอบเรียบร้อยก็จะมีทางด้านของการนำรายชื่อนายกรัฐมนตรีขึ้นทูลเกล้านะครับเพื่อขอรับโปรดเกล้าแต่งตั้งนะซึ่งอันนี้ก็มีกระบวนการผ่านมาเรียบร้อยที่เราติดตามเสร็จแล้วเนี่ยนะครับกระบวนการต่อก็คือมีการรับสนองครับพระบรมราชโองการโปรดเกล้านะครับเป็นนายกคนที่ 31นะอันนี้ก็จะเป็นกระบวนการที่จะเกิดขึ้นนะครับเมื่อดำเนินการหลังจากนั้นต่อเนี่ยนะครับก็จะมาสู่การเตรียมการแต่งตั้งครม.ชุดใหม่ซึ่งก็เดี๋ยวติดตามกันครับว่าในแต่ละกระทรวงที่จะเกิดขึ้น มีท่านไหนเป็นอย่างไรอันนี้ก็เดี๋ยวติดตามกันนะครับเมื่อเสร็จแล้วครับก็จะมีการประชุมพรรคร่วมนะครับที่จัดสรรโควต้าตามสัดส่วนของสสนะครับซึ่งก็จะมีในเรื่องของเกี่ยวกับพรรคร่วมต่างๆที่เกิดขึ้นนะครับหลายท่านก็น่าจะเห็นว่าแนวโน้มเป็นอย่างไรแต่ก็เดี๋ยวรอดูสำหรับในเรื่องของรายละเอียดซึ่งก็ประมาณต้นเดือนกันยาก็คือเดือนหน้านะอันนี้ก็รอกันต่อนะครับเสร็จแล้วครับก็จะมีการจัดทำรายชื่อนะคณะครม.นะครับว่าท่านไหนดูแลกระทรวงอะไรนะก็ว่าไปตามสัดส่วนนะครับที่มีการจัดตั้งจะเป็นชุดเดิมหรือชุดใหม่จะเป็นชุดเดิมผสมชุดใหม่นะก็ว่ากันไปนะครับผมก็เดี๋ยวมาลุ้นกันอีกทีหนึ่งเสร็จแล้วนะครับผมพอจัดรายชื่อครม.นะครับก็จะส่งให้สำนักเลขาธิการคณะรัฐมนตรีตรวจสอบคุณสมบัตินะครับผมอันนี้ก็ใช้ระยะเวลาประมาณ1สัปดาห์ก็โอ้ถ้าเราดูต้นเดือนกันยาก็สัปดาห์ที่1สัปดาห์ที่2นะครับผมเสร็จแล้วก็จะทูลเกล้า ถวายนะครับรายชื่อนะรัฐมนตรีนะครับผมแล้วก็ดำเนินการครับเข้าเฝ้าถวายนะครับสัตย์ปฏิญาณอันนี้ก็เป็น step หรือเขาเรียกว่าไทม์ไลน์ที่จะเกิดขึ้นนะครับก็รวมๆแล้วนู่นล่ะครับก็ประมาณปลายเดือนกันยายนนะครับโดยคร่าวๆอันนี้ก็เป็นสิ่งที่จะเกิดขึ้นสำหรับในส่วนของรายละเอียดนะครับแต่คู่ขนานกันไม่มองไม่ได้สำหรับนะครับในเรื่องของระยะเวลาที่เรียกว่าไทม์ไลน์ปัจจุบันที่โครงการเติมเงินดิจิตอลนะครับผม 10,000 บาทเนี่ยคู่ขนานกันอยู่อันเนี้ยเดี๋ยวรอกันอีกทีหนึ่งนะครับผมนะสำหรับในเรื่องของรายละเอียดแต่ถ้าเราดูสำหรับรายละเอียดนะครับโครงการเติมเงินดิจิตอล10,000 บาทเนี่ยนะครับตามที่หลายท่านรับทราบนะ30 กว่าล้านคนครับผมที่ลงทะเบียนเนื้อผ่านโทรศัพท์มือถือนะตั้งแต่วันที่ 1 สิงหาคมเป็นต้นมากรอบระยะเวลาไปจนถึง 15 กันยายนนะครับวันที่ 16 กันยายนครับก็จะเริ่มในเรื่องของการลงทะเบียนกลุ่มผู้ที่ไม่มีโทรศัพท์มือถืออันนี้เดี๋ยวดูกันครับว่าจะมีการปรับเปลี่ยนเพิ่มเติมเสริมตรงไหนหรือไม่นะอันนี้ก็ต้องมานะครับติดตามกันนะครับแล้วก็ประมาณช่วงวันที่ 22 กันยายนเนี่ยนะครับตามที่ระยะเวลาหรือกรอบระยะเวลากำหนดเดิมไว้ก็จะมีการประกาศผลในเรื่องของการลงทะเบียนผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐนะครับว่าท่านเนี่ยนะครับไปสู่ขั้นตอนที่ 4 ถูกไหมเขียวที่ 4 หรือเขียวที่ 5 ตามที่เคยแบ่งปันไปนะครับผมอันนี้ก็จะบอกนะครับหรือจะมีการปรับเปลี่ยนอีกหรือไม่ก็เดี๋ยวติดตามกันหลังจากนั้นครับ 25 กันยายนก็จะมาสู่ในเรื่องของร้านค้านะครับผมก็จะเตรียมพร้อมเกี่ยวกับการแถลงต่างๆรายละเอียดเกี่ยวกับคุณสมบัติต่างๆนะของประเภทร้านค้านี่ก็เป็นสิ่งที่เราติดตามแล้วก็โครงการที่คู่ขนานปัจจุบันยังดำเนินการต่ออยู่เพราะว่ายังไม่ได้มีรายละเอียดการปรับเปลี่ยนอะไรนะครับผมอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นสำหรับในเรื่องของเกี่ยวกับเนื้อการเมืองไทยนะเกี่ยวกับรัฐบาลชุดใหม่ที่จะเป็นไปตามกระบวนการขั้นตอนนะประมาณ 9 กระบวนการนั้นแล้วก็โครงการใหญ่ๆที่นะครับหลายท่านให้ความสนใจแล้วก็ติดตามกันอยู่ว่าจะมีรูปแบบเป็นแบบไหนอย่างไรปรับเปลี่ยนจากเดิมหรือไม่นะสำหรับในเรื่องของโครงการเติมเงินดิจิทัล 10,000 บาทนะครับก็ภาพประมาณนี้ครับในส่วนของแรงเงินนะ 450,000 ล้านบาทนะครับผมก็จะมีงบนะครับปี 67 ผ่านสภาเรียบร้อยแล้วอันนี้แหละฮะเป็นไฮไลท์ตัวหนึ่งที่หลายท่านเนี่ยติดตามเพราะว่างบปี 67 เนี่ยจะต้องใช้นะครับผมนะซึ่งเขากำหนดไว้ก็คือในเรื่องของกันยายนซึ่งก็จะเป็นปีงบ 67 ถ้าผ่านนะครับผมสิ้นเดือนกันยายนไปนะก็ถ้าไม่ได้ใช้เนี่ยนะก็จะมีผลเรื่องพวกนี้อยู่นะเพราะฉะนั้นก็บีบให้กับทางด้านของทีมงานนะครับผมรัฐบาลชุดใหม่จะต้องดำเนินการอย่างไรอย่างหนึ่งนะครับหรือโครงการใดโครงการหนึ่งหรือโครงการเงินดิจิทัล 10,000 บาทรูปแบบนะครับบางกลุ่มก็ น่าสนใจสำหรับนี้นะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับก็จะต้องรอลุ้นกันครับว่าครม.ชุดใหม่จะมีการแถลงนโยบายต่อสภาเนี่ยนะครับเป็นอย่างไรซึ่งเดี๋ยวเรามาดูกันนิดนึงครับว่าโครงการเดิมที่เป็นไฮไลท์ของครม.ชุดเดิมมีอะไรแล้วก็ทิศทางสำคัญนะครับจะสานต่อหรือไม่ในเรื่องของโครงการนี้นะครับผมก็เดี๋ยวรอความชัดเจนว่าจะนะครับถูกบรรจุอยู่ในนโยบายหรือไม่อย่างไรทีนี้ถ้าเรามาดูภาพของนโยบาย ที่นะครับเป็นเรือธงซึ่งก็แน่นอนครับว่ารอกันในเรื่องของนะครับชุดใหม่ว่าเขาจะมีเคาะนะครับนโยบายต่างๆเหล่านี้จากเดิมที่เคยพูดไว้นะครับหรือชุดเดิมที่เคยทำไว้หรือไม่อย่างไรเช่นในเรื่องของโครงการนะครับดิจิตอลวอลเล็ต 10,000 บาทถูกไหมนะครับจะมีปรับเปลี่ยนนะครับอย่างไรนะอันนี้ก็เดี๋ยวมาติดตามกันด้านพลังงานนะครับผมสานต่อหรือไม่นะรูปแบบของกัญชาทางการแพทย์หรือโครงการสถานบันเทิงครบวงจรนะครับการท่องเที่ยวพวกนี้นะครับหรืออาชญากรรมทางเทคโนโลยีนะครับก็จะเป็นรายละเอียดที่น่าสนใจในเรื่องของชุดครม.เดิมนะครับในเรื่องของครม.ชุดใหม่จะมีสิ่งเหล่านี้หรือไม่อย่างไรก็เดี๋ยวเรามาติดตามกันอย่างใกล้ชิดแน่นอนนะครับผมวันนี้ภาพประมาณนี้ครับนำมาพูดคุยอัปเดตสรุปให้กับทุกท่านได้เห็นนะครับนะติดตามรายละเอียดหรือว่าไทม์ไลน์ที่จะเกิดขึ้นไปพร้อมๆกันนะครับถ้ามีความคืบหน้าอื่นในเพิ่มเติมเดี๋ยวนำมาพูดคุยอัปเดตแบ่งปันให้กับทุกท่านได้รับทราบแน่นอนครับผมวันนี้ขอบคุณมากสำหรับการติดตามชมครับขอให้ท่านโชคดีและมีความสุขครับสวัสดีครับ